สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ตำแตงกันนะครับ ติดตามรับชมกัน ได้เลยนะครับ ขั้นตอน แรกนะครับเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมนะครับใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ พริกไม่ต้องใส่เยอะนะครับแล้วแต่ความชอบเลยใส่เครื่องเสร็จแล้วเราก็ ตำนะครับตำให้พริกมัน ละเอียดเลยนะครับ บางคนก็ไม่ชอบให้พริกละเอียดหรือบางคนก็ชอบพริกแห้งนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบพริกสดนะครับพริกเขียวๆเลย พอใส่เสร็จแล้วเรามาดูนะครับแตงที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราสับไว้ก็จะมี ใบขิงนะครับเขียวๆเราจะไม่ใส่หัว ขิงนะครับเราจะใส่ใบแทนจะหอมกว่ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะบีบมะนาวนะครับลงไปเลย ส่วนตัวนะครับชอบแบบเปรี้ยวอมหวานนะครับ ใส่สัก 2-3 กีบนะครับมะนาว ก่อนที่เราจะมาตำนะครับ เราก็เติม ผงชูรสลงไปในครกของเราก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้า ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็เค็มบางยี่ห้อก็ ไม่เค็มนะครับยี่ห้อนี้อร่อยนะครับ ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับมันจะได้หอมๆ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่แตงที่เราสับเตรียมลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย พอเราเอาแตงใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตำนะครับ ให้เครื่องมันผสมเข้ากันนะครับ ตำลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเครื่องมันผสมเข้ากันแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับทำง่ายไหม ไม่ยากนะครับใครๆก็ทำได้ แล้วถ้าเรามาตักใส่ถ้วยแล้วหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ดูน่ากินใช่ไหมครับ
แห้งหยัง
หอมปลาร้ามากๆเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวเอา